ชีวิตวัยรุ่นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญม.ปลายตอนนั้นเราติดเพื่อนเกินไปด้วยความที่เราเป็นคนกล้าแสดงออกเราไม่เคยแคร์ภาพลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วสนุกกับการเที่ยวกลับบ้านดึกเพื่อนชวนไปกินเหล้าเราก็ไปรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่เขามองเราเป็นคนโมโหง่ายทำอะไรก็ผงผางรุนแรงเรียกว่าแสวงหาความสุขใช้ชีวิตเต็มที่ชีวิตวัยรุ่นคนหนึ่งจะทำได้ จนคุณพ่อพามาวัดเราไม่ได้อยากมาอยากจะไปสนุกสนานมากกว่าแต่พอเราได้เห็นภาพเพื่อนรุ่นเดียวกันทำหน้าที่อาสาสมัครขบวนต้อนรับในสภาแปลกใจปกติวัยรุ่นเขาไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ซึ่งสำหรับเด็กน้องคือแปลกมากนะเราก็สงสัยทำไมเขาถึงมาทำแบบนี้จนมาเจอค่ายอาสาสมัครเรารู้เลยว่าเรื่องหลักๆที่อาสาสมัครต้องฝึกสะอาดกับระเบียบที่วัดเขาก็สอนให้ฝึกทั้งการทานอาหารก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยในห้องน้ำต้องรับผิดชอบให้แห้งให้สะอาดซึ่งตอนนั้นเราก็รู้แค่ว่าเราได้ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครคอยช่วยงานต่างๆของวัดเราก็เฉยๆเขาให้ทำอะไรเราทำหมดแต่พอเราได้ทำหน้าที่ต้อนรับเราจะเห็นว่าสาธุชนหลายคนมาจากต่างจังหวัดไกลๆเขามาเห็นเราที่ต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใสความเหนื่อยก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยเราจะเห็นรอยยิ้มผู้คนเดินผ่านเข้ามา alert เบิกบานกับการที่เรามาต้อนรับ ทำให้เราค่อยๆเข้าใจเพราะว่าที่หลวงพ่อท่านให้ไว้กัลยาณมิตรเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์บอกแล้วตั้งแต่เด็กคือติดเพื่อนแต่พอมาเจอเพื่อนที่วัดเขาจะคอยตักเตือนเราเขาจะชวนเราทำความดีตลอดชวนมาวัดบ้างหรือว่าไปทำกิจกรรมอาสาน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดมันก็เลยทำให้เราเห็นแล้วว่าความเมตตาที่พี่ๆน้องๆอาสาสมัครเขาพยายามจะตักเตือนเรากว่าจะมาเป็นกัลยาณมิตรให้เราได้มันต้องใช้พลังงานที่มหาศาลมากกว่าจะดึงเด็กดื้ออย่างเราคนนึงเข้ามาในเส้นทางนี้ได้เราก็เลยรู้สึกอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เชื่อมความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีความเมตตาของหลวงพ่อส่งต่อให้กับน้องๆที่กำลังตามมาทีหลังรวมไปถึงเราเป็นพี่ใหญ่มากขึ้นต้องทำให้น้องๆดูเป็นต้นแบบเราก็เลยทำหน้าที่ตรงนี้เรื่อยมาแล้วก็เอาความเป็นนิสัยดีๆกลับไปที่บ้านพอคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วเราก็พัฒนาตัวเองดีขึ้นเยอะเลยก็ชื่นใจจนในที่สุดอายุครบ20ก็บวชให้คุณพ่อคุณแม่ในช่วงวัยที่เรากำลังแบบห้าวๆเราจะได้เข้าใจอะไรเยอะๆ เราเคยไปหาความสุขเยอะมากเลยแต่มันไม่เคยมีอะไรยั่งยืนในมาบวชเรารู้แล้วว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรศึกษาธรรมะแล้วเรามีความสงบภายในใจของเราเองได้แล้วแบบนี้ทำไมเราจะต้องไปแสวงหาความสุขอันอื่นอีกรวมไปถึงสถานที่แห่งนี้มีพื้นที่เรียนที่เป็นโซนการศึกษาคล้ายๆปริญญาตรีเลยที่ DCI ดังนั้นเราก็อยู่ในแวดวงที่เป็นกัลยาณมิตรเพื่อนพระด้วยกันที่ทำให้เราดำรงเพศสมณะจนถึง10พรรษาได้พอเราได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เลยอยากจะส่งต่อธรรมะที่เราได้มาในการที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับคนที่เขายังไม่รู้อีกมากมายบนโลกนี้ได้มารู้จักการนั่งสมาธิการฝึกตัวต่างๆและนี่ก็เป็นกิจกรรมที่วัยรุ่นก็ทำได้ด้วยรวมไปถึงน้องๆที่เข้ามาหลังๆส่วนใหญ่เข้าวัดก่อนคุณพ่อคุณแม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะมาดูว่าลูกมาทำอะไรบ้างแล้วพอได้มาเห็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เข้าใจวัดมากขึ้น จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาเป็นเราได้ทุกวันนี้ก็คืออาสาสมัครพอเราได้เห็นโครงการกฐินธรรมชัยสร้างอาคาร 115 ปีคุณยายอาจารย์ที่จะเป็นพื้นที่พักให้กับน้องๆอาสาสมัครรวมถึงเจ้าหน้าที่ของวัดหลวงพี่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับอนาคตรุ่นใหม่ของพระพุทธศาสนาเราก็รู้ว่าผ่านยุคสมัยของเราไปคนที่จะมาดูแลวัดดูแลพระพุทธศาสนาให้กับเราต่อก็จะเป็นน้องรุ่นใหม่หมดเลยเพียงแต่ว่าการทำหน้าที่อาสาสมัครมันต้องตื่นแต่เช้ามากเราต้องสดใสมากๆในการที่จะไปส่งต่อความสดใสเนี้ยให้กับสาธุชนที่เพิ่งมาถึงแต่ตอนนั้นพื้นที่พักจะเป็นบ้านแก้วอาสาสมัครตรงพื้นที่นั้นใกล้กับคลองมันก็เลยจะเจอยุงหรือว่ามดเยอะก็จะไม่ค่อยสะดวกเราจะนอนหลับไม่สนิทตื่นมามันจะค่อนข้างไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่น้องๆอาสาสมัครที่มาเตรียมงานบางครั้งเขาก็รอเก็บงานจนเสร็จแล้วเขาค่อยกลับเขาก็ยังไม่มีที่พักรองรับดังนั้นถ้าเรามีพื้นที่ให้กับพวกเขาได้มาทำกิจกรรมได้มาประชุมเขาก็รู้แล้วว่ามาที่วัดไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักอาศัยทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่ก็จะทำให้เรามีกำลังหลักรุ่นใหม่มาที่วัดได้อีกมากมายก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอาคาร 115 ปีคุณยายอาจารย์ซึ่งจะเป็นที่พักที่ดีให้กับน้องๆอาสาสมัครให้ได้ทำหน้าที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จทุกๆงานบุญของพระพุทธศาสนาที่จะเผยแผ่ไปทั่วโลกได้ก็ต้องขอเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะอาคารแห่งนี้ถ้าได้สร้างขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เรามีกำลังหลักรุ่นใหม่มาที่วัดได้อีกมากมายเลย